หาผลบวกแต่ละคู่เท่ากันหรือไม่ แปดสิบสอง บวก หก และ หก บวก แปดสิบสอง ทำการบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยเป็น สอง หลักหน่วยเป็น หก สอง บวกด้วย หก สอง กับ หก จำนวนใดมากกว่ากันคะ หก หก ไว้ในใจ สอง กลางออกมา นับรวมกัน หก แล้ว เจ็ด แปด สอง บวก หก ได้ แปด ต่อไปทำการบวกหลักสิบ หลักสิบก็คือ แปด อีกหนึ่งจำนวนมีไหมคะ ไม่มี เราก็ยก แปด มาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ได้ หลักสิบก็คือ แปด นะคะ แปดสิบสอง บวก หก เท่ากับ แปดสิบแปด หก บวก แปดสิบสอง ทำการบวกหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น หก หลักหน่วยเป็น สอง หก กับ สอง จำนวนใดมากกว่า หก หก ไว้ในใจ สอง กลางออกมา นับรวมกัน หก แล้ว เจ็ด แปด หก บวก สอง ได้ แปด ต่อไปทำการบวกหลักสิบ หลักสิบก็คือ แปด อีกหนึ่งจำนวนมีหลักสิบไหมคะ ไม่มี เราก็ยก แปด มาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบได้เลยค่ะ มาเขียนไว้ทางด้านหน้านะคะ หลักสิบเป็น แปด หก บวก แปดสิบสอง เท่ากับ แปดสิบแปด ได้คำตอบก็คือ แปดสิบแปด แปดสิบแปด เท่ากันนะคะ ให้สังเกตตัวตั้ง เป็นการบวกเหมือนกันนะคะ เป็นการบวก มี แปดสิบสอง มี แปดสิบสอง มี หก แล้วก็มี หก เหมือนกันนะคะ ไม่ว่า แปดสิบสอง จะอยู่ทางด้านหน้า หรือว่า แปดสิบสอง จะอยู่ทางด้านหลัง หรือว่า หก เป็นตัวบวก หรือว่า หก เป็นตัวตั้งนะคะ เมื่อบวกกันแล้วก็จะได้คำตอบเท่ากัน ก็คือได้ แปดสิบแปด กับ แปดสิบแปด ก็คือจำนวน สอง จำนวน บวกกันเมื่อสลับที่กัน ผลบวกยังคงเท่าเดิม